เดี๋ยววันนี้นะจะมาบอกเพื่อนๆที่อยู่ในโปรตุเกสเผื่อจะมีปัญหาเดียวกันเกิดขึ้นนะคะ การไปหาหมอมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับนะเพราะว่าจะใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงไปกลับ เพื่อที่จะไปหาหมอ แล้วการรอคอยความยากลำบากอะไรทั้งหลายมันค่อนข้างเยอะ พวกนี้จะเป็นยาเบื้องต้นที่เราซื้อในในร้านขายยาได้มาแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะคะ ตัวแรกเนี้ยนัทใช้เวลาที่กล้ามเนื้อมีปัญหาปวดหลังนั่นนี่เวลาที่ทำสวนแล้วมีปัญหา ตัวเนี้ยช่วยช่วยได้ค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็ส่วนตัวเนี้ยจะเป็นเอ่อเป็นครีมเหมือนกับเป็นครีมแก้อักเสบอะไรประมาณอย่างเนี้ยค่ะ พอเวลาที่โดนมีดบาดโดนข่วนโดนแมวข่วนสารพัดที่จะเป็นอย่างแรกเลยที่นัททำก็คือทาครีมตัวนี้ก่อนค่ะ แล้วก็ตัวนี้น่าเสียดายมากๆ เพราะว่าเพิ่งจะค้นพบเมื่อประมาณสองวันที่แล้วนี่เองหลังจากที่มือเนี่ยมือแขนเกาซะจนเป็นแผลถลอกพังไปหมดแล้ว ครีมตัวนี้นี่ทาไปแล้วเนี่ยไอ้เม็ดแดงๆที่มันคันมากๆนะคะ ยุบลง แล้วก็อาการดีขึ้นทันตาเลยค่ะ คือมันก็ไม่ถึงขนาดทันตานะ แต่ว่าช่วยช่วยได้ดีเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครที่เจอปัญหาเดียวกัน ใช้ลองหาซื้อยาพวกนี้มาใช้เบื้องต้นไปก่อนนะคะ